สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวของ เครื่องนวด gun massage ของ เอ็ม ไอ คือ Xiaomi นะครับ Xiaomi ดีดีตัวรุ่นนี้ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ใช้ดีนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นบริษัทลูกของ Xiaomi นะครับ เป็นตัวแทน บริษัทลูกของ Xiaomi ในชุดนี้ที่เขาให้มาเขาประกอบด้วย gun massage นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จแท่นชาร์จก็จะมีแท่นชาร์จแบบนี้เสียบตูดเสียบท้ายด้านหลังนะครับ แล้วก็มาพร้อมกระเป๋านะครับ กับหัวมีอยู่สี่หัวให้กันนะครับ ก็คือหัวตัวเล็กอ่า หัวแบน แล้วก็หัวสำหรับ ตัว เท้านะครับ ตรงนวดตรง ตรงข้อเท้านะครับ นวดเส้นข้อเท้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นที่รุ่นใหม่ที่ว่าดีนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถชาร์จเอาได้ ส่วนถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าที่ผมใช้อยู่ฟีนิกซ์ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นเก่าแล้วตัวมา สามถึงสี่ ปีนะครับ อยู่ที่ตัว หนึ่งพันห้าร้อย แอมป์นะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะต่างกัน soft นิดนึง คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวยาง soft นิดนึงนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเหนียวหรือไม่เหนียว อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ต้องการเวลาเป็นตัวพิสูจน์นะครับ ผมจะไม่ ต้องต้องลองใช้เวลาดูนะครับว่าจะเหนียวหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นรุ่นคุณปู่ผมอึดทนครับ ผ่านการร้อนหนาวมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ทนมาก เป็นรุ่นแข็งครับ หัวแข็งทั้งสี่หัวนี้นะครับ ในราคาสมัยก่อนตัวนี้อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทครับ ที่ผมสั่งเข้ามาจาก AliExpress นะครับ แต่ราคาปัจจุบันนี้ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยสาม สามสิบเอ็ด บาทครับ มาพร้อมครบชุดนะครับ ถามว่าระดับดีหรือเปล่า หนึ่งคือมีไฟบอกมันมันดี สองคือผมจะเปิดให้คุณดูเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปยาวอีกคลิปนึงคุณลองไปชมดูก็ได้ครับ นี่เบอร์หนึ่งนี่ถือว่าแรงมากนะครับ แล้วก็หัวพวกเนี้ยมันเป็น soft touch นะครับ ก็คือ จิ้มจิ้มเนี่ยแบบเนี้ยมันเป็น soft เป็นยางนิ่มทุกหัวทั้งสี่หัวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของรุ่นเก่านี่จะไม่มีครับ นี่คือจะหัวแข็งมากเลย แข็งเป๊กๆเลย เหมือนโดนตะปูทิ่มอะครับ แต่ตัวนี้คือมัน soft เอานะครับ ข้อดีของตัวนี้คือปรับได้สามระดับ แล้วก็มีเล่นเล่นอีกสองแบบนะครับ ก็คือเป็นจังหวะช้าๆนิดนึง ตัวนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับ อ่าให้ดู ดูดูความแรงนะครับ อ่ะดูดูที่กล้องนะครับ โอเค นี่คือเบอร์สองนะครับ อ่ะแรงขึ้นมานิดนึงหน่อย โอ้โห พอสมควรเลยนะครับ แล้วเบอร์สามนะครับ นี่คือมือผมนี่สั่น ความถี่ มันเป็นความถี่ในการยิงเนี่ยครับ ถ้ามองจากข้างนอกจะรู้เลย อ่า นี่ความถี่นะครับ กับถ้าเป็นอีกแบบนึงคือเบอร์สอง นิ่มนวลครับ แบบนี้คือนิ่มนวลนิดนึง อ่า นี่เป็นจังหวะแบบสอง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  และอีกแบบนึงคือสาม เติบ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 แบบนี้จังหวะนี้แม่บ้านชอบครับ ผมรู้เลย เพราะว่าเวลานวดเราจะรู้ ว่าแม่บ้านจะชอบจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้จะนิ่มจะคลายมากสุด ไม่แรงมาก ไม่เบามาก ไม่แรงเกินเกินไปนะครับ ก็ถามว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีหรือเปล่า ผมตอบว่าดีเท่าที่เห็นเลยนะครับ ก็ใช้การเวลาพิสูจน์ในการดูว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะเสียอะไรหรือเปล่า แล้วก็ยาง ส่วนเรื่องระบายอากาศตรงนี้ก็จะมีรอบตรงนี้เป็นอุปกรณ์ระบายอากาศนะครับ อ่า สินค้าดีที่สำคัญคือตัวนี้สามารถจับสองมือได้นะเนี่ยเป็นคล้ายค้อนเลยดูสิเป็นปืนใหญ่สองมือเพราะเวลาจับต้องใช้มือนี้นะครับเพราะว่าต้องใช้กำลังถ้าเป็นรุ่นเก่าที่มือเดียวเนี่ยครับมันจับแล้วมันจะหลวมอ่ามันจะหลุดมือล้นมือเนี่ยครับนะครับก็รุ่นนี้ผมแนะนำนะครับในการที่จะมีสำหรับนักกีฬาทุกท่านที่มีติดบ้านไว้นิดนึงก็ยังดีไว้คลายกล้ามเนื้อส่วนตัวนะครับก็เป็นของยี่ห้อ Xiaomi นะครับ นะครับถ้าสนใจหรือติดตั้งมีคำถามอะไรต่างๆนะครับโพสต์ใต้ข้างล่างเลยครับถ้าผมเดี๋ยวผมจะตอบให้ดูว่าถ้าผมตอบได้อย่างไรผมจะตอบให้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็แนะนำอะไรกันบ้างนะครับส่วนคู่มือที่เขาเขาให้มานะครับก็จะละเอียดมากเลยนะครับมีส่วนทั้งด้านเอ่อ เส้นสายกล้ามเนื้อในการนวดนะครับคุณก็ดูตามนี้นะครับอ่านไม่ออกคุณก็ดูแปลงเอาเลยนะครับว่าเส้นกล้ามเนื้อเป็นไงนะครับ กล้ามเนื้อต่างๆของสรีระร่างกายของคนนะครับเนี่ยเส้นนี้เราจะนวดประจำผมจะนวดประจำตรงเส้นนี้ตรงข้อนะครับตรงนี้นักวิ่งจะเป็นทุกคนนะครับจะเป็นเส้นด้านข้างด้านข้างซ้ายด้านขาแล้วก็ตรงขานี่เราต้องนวดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับโอเค ก็คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเป็นประโยชน์กับทุกท่านแน่นอนครับผมลองให้ดูนะครับว่าการเป็น home massage ที่บ้านนะครับ มันช่วยประหยัดคุณได้แล้วก็ช่วงยุคโควิดนี้มันช่วยปลอดภัยทั้งคุณทั้งบ้านทั้งทุกอย่างเลยนะครับก็คือใช้ home massage ที่บ้านทำกันเองครับฝึกทำกันเองทำวันละนิดเป็นประสบการณ์ที่ให้เรียนรู้นะครับโอเคคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ